แกแน่ใจนะว่าจะเอาจริงอะ
แน่ใจ อะไร
นี่เลย
อะไร เมื่อไหร่เธอจะเลิกหาเรื่องฉันสักทีเนี่ยฮะ
ไม่ได้หา ฉันก็แค่ถามเพื่อความแน่ใจ
ขี้ระแวงมากระวังผัวเบื่อนะ ชุมมันยิ่งเซนซิทีฟอยู่ด้วยไม่รู้หรอ
ระดับนี้แล้วไม่เบื่อหรอกจ้ะ
เออนินทากันเหมือนไม่อยู่ตรงนี้เลยหัวหลักหัวตอของแท้กับกูนี่แหละมึง
อืม
อืมพัก เดี๋ยวดูนี่หน่อย อัยการน่ะน่าถามแกแน่ๆเรื่องไอ้ธาดาโดนทำร้ายในคุก แกก็ตอบตามจริงแล้วกันนะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องบังเอิญ
ถ้าเขาถามอะไรมาฉันก็ตอบตามความจริงทั้งหมดแหละ ในคุกนี่มัน น่ากลัวมากไหมอะชุม
เราเองก็ไม่เคยติดเหมือนกันนะพัก แต่อยากจะบอกแกไว้นะว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง เท่าที่เราดูอ่ะไอสิ่งที่แกทำอ่ะ มันก็ไม่หนักขนาดนั้น แต่ตอนที่แกช่วยธาดาเนี่ยแกก็ไม่แน่ใจด้วยธาดาเป็นคนฆ่าพี่วิหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราสัญญา ว่าเราจะช่วยแกเต็มที่นะ
ขอบคุณมากๆนะ
ว่าไงคะคุณเพื่อน ทำไมไม่หลับไม่นอนฮะ
ยังอยู่ออฟฟิศอยู่เลยแก แล้วแกล่ะทำไมยังไม่นอน
ก็ฉันยังไม่ง่วงนี่ พวกแก โทรมาอะไรป่านนี้เนี่ย
ก็มีเรื่องจะเมานะสิแก
เรื่องอะไร
ก็เรื่องไอ้คิมกับอีพักไงแก
อุ๊ยอีเบอร์เกอร์ทำไมแกต้องแย่งฉันพูดด้วยเนี่ย
หมดฉันตื่นเต้นเนี่ย
อะไร คิมกับพักทำไมเรื่องอะไร
ก็ฉันได้ข่าวมาว่าเขาจะใช้บ้านพิธาดาเป็นเรือนหอถาวรแบบยาวๆเลยอะแก
นี่ตกลงสองคนนั้นเขาจะลงหลักปักฐานกันจริงๆเหรอแก ฉันทำใจไม่ได้อ่ะ
พวกแกก็ move on กันได้แล้ว พักเขาก็ไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วนี่
แต่ว่าอาทิตย์หน้านางต้องไปขึ้นศาลนี่ ถ้าเกิดนางติดคุกจะทำยังไงอะแก
จริง
หรือแกจะใช้โอกาสนี้ฉวยโอกาสไปเลย
เอาเลยแก
พูดบ้าอะไรเนี่ย เลิกคิดแบบนี้ได้แล้ว ฉันไม่มีวันทำเรื่องบ้าๆแบบนี้แน่ๆ ไร้สาระว่ะ แค่นี้ก่อนนะฉันง่วงแล้ว
อุ๊ยมุก
มองมองอยู่มอง
มุก มุก
แล้ว
อุ๊ย มองสายไปแล้ว
ไม่รู้สินะ
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ